กิจกรรมนอนบนบอล วิธีการเล่นนะคะ วางของเล่นหรือบล็อกไม้กระจายบริเวณด้านหน้าด้านข้างของบอลโยคะ และวางถาดไม้ที่ใช้สำหรับใส่รูปทรงไว้ด้านหน้า จัดท่าให้เด็กนอนคว่ำบนบอลค่ะ ผู้ปกครองสามารถนั่งหรือยืนเข่าทางด้านหลัง และจับที่สะโพกของเด็กนะคะ ให้คำสั่งเด็กในการหาและก้มหยิบของให้ครบ เช่น หยิบวงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม นำไปวางใส่กระดานไม้ตามลำดับ อาจจะให้สลับใช้แขนในการหยิบ เช่น รอบที่หนึ่งใช้แขนขวาหยิบ รอบที่สองใช้แขนซ้ายหยิบ เพื่อให้แขนทั้งสองข้างได้ลงน้ำหนักเท่าๆกันค่ะ เราสามารถปรับท่าทางในการเล่นได้นะคะ โดยอาจจะให้เด็กนั่งบนบอลแล้วค่อยๆนอนหงายลงไปเพื่อหยิบของขึ้นมา แล้วนำมาร้อยใส่เชือก หรืออาจจะให้ใช้คีมคีบของขึ้นมาก็ได้ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆจะได้กระตุ้นการรับรู้ของกล้ามเนื้อเอ็นข้อต่อผ่านการลงน้ำหนักที่แขนและฝ่ามือ ฝึกสมาธิการจดจ่อ ฝึกการฟังและทำตามคำสั่ง ฝึกการวางแผนการเคลื่อนไหว ฝึกสหสัมพันธ์ของแขนทั้งสองข้าง ฝึกความแข็งแรงและความทนทานของกล้ามเนื้อค่ะ